รั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วล่ะ
เพราะกระแส
มีเทาไม่มีส้มเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพราะคุณก็เทาด้วย
อืม
<laughs> แต่คุณกำลังจะแก้ตัวว่าไอ้พรรคอื่นๆเนี่ยถ้าไม่มาจับตัวจับมือกันก่อนนะเทานั่นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะธนาธรนี่เป็น
เทา อืม
เป็นคนประหลาดนะ
ยังไงฮะ
แกเป็นคนประหลาดนะ
อ่า
คือซึ่งคน pattern อย่างเงี้ยนานๆจะพบที
อันนี้อันนี้ชมหรือว่าอะไร
ก็ไม่รู้แหละ นานๆจะพบทีเขาให้โอกาสคุณไปแล้ว
อืม
สิบสี่ล้านเสียงนี่คุณได้เป็นอันดับหนึ่งนะ
ครับ
ประชาชนไม่ให้โอกาสคุณตรงไหน
อ่ะเขาบอกคราวที่แล้วมีสว
แต่คุณทำไม่ได้เอง
อ่า
ใช่ไหมล่ะที่คุณไปจับมือแล้วคุณไป ดันเรื่องหนึ่งหนึ่งสองจนพรรคอื่นเขากลัว
อื
มันไม่ได้เกี่ยวกับสว
ม
มันมันมันคุณคุณทำของคุณเองก็คุณจะเลือกทำแต่เรื่องใหญ่ไงจนกระทั่งพรรคอื่นเขาก็ไม่กล้ามีเพื่อไทยก็ยังไปร่วมกับคุณ
ครับ อ่า ฮะ
ชูมือจำไม่ได้เหรออ่าแล้วผมก็ไปชูมือด้วย
ครับ
อ่า เอ็ม โอ ยู เอ้ยเสร็จแล้วคุณทำไม่ได้
อืม
อันนั้นยังไม่พอ
ครับ
อ่า และเขาก็มาคุยกับคุณใช่ไหมคุณธนาธร
ครับ
คุณจะบอกนะว่าคุณคุณอนุทินกับคุณธนาธรไม่ได้นั่งโต๊ะคุยกันเพราะครั้งก่อนคุณก็คุยกับทักษิณ
ครับ
ที่ฮ่องกงแล้วคุณก็บอกคุณไม่ได้คุยจนกระทั่งตอนหลังคุณยอมรับว่าคุณคุย
อ่า
คุณได้คุยกับคุณอนุทินไหม
อืม
ได้คุย
อืม
คุณคุณคุณก็เชื่อว่าคุณให้คุณอนุทินเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญนะ
อ่า
อ่าแล้วผมให้เวลาคุณสี่เดือน
ครับ
อันนี้ประชาชนไม่ได้รู้เรื่องด้วย
อืม
ถามว่า ให้โอกาสคุณไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นคุณมีโอกาสที่คุณจะยุบ
อ๋อ
โดยที่คุณก็บอกภูมิใจไทยเพื่อไทยเขาบอกเขา เลือกผมเลยผมยุบ
อับส้มเขาก็บอกว่าเพื่อไทยมาช้าไปไงเขาไป
แต่ ช้าช้าเร็วไม่สำคัญหรอก
เออเขาไปตกลงกับน้ำเงินไปแล้วไง
ช้าเร็วไม่สำ ช้าเร็วไม่สำคัญหรอกครับสำคัญคือ
เอาเปลี่ยนใจมาเลือก
ประโยชน์ของประเทศชาติประโยชน์ของตัวคุณ
เขาบอกเขาไม่อยากตบัดสัตว์ไงคุณชูวิทย์
ก็นี่ไงคือสิ่งที่คุณสิ่งที่คุณถึงเป็นอย่างทุกวันนี้
อืม
นะเสร็จแล้วคุณจะมาลองหาโอกาส ในเมื่อประชาชนให้โอกาสคุณไปแล้วแล้วคุณโยนทิ้งหมด
อืม
มันไม่ได้หมายความว่า คุณมาพูดแค่นี้เขาจะให้โอกาสคุณอีกและผมพูดอีกประโยคนึงคือบ้านเมืองก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้ทดลอง
ครับ อืม
ให้โอกาสผมสิครับผมจะลองทำให้ดู
อืม
ถ้าไม่ดีก็อย่ามาเลือกอีกเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยนี่มัน
อ่าเขาบอกนี่คือระบอบประชาธิปไตยไงไม่ดีก็ไม่ต้องเลือก
เนี่ย นี่มัน มันมันผมต้องมั่นใจก่อนหรือเปล่าผมถึงจะไปเลือกคุณน่ะ
อ๋อ
คุณไม่ใช่มาบริหารบริษัทผมยังผมจะต้องมั่นใจเลยเวลาผมสัมภาษณ์คุณอ๊อฟแต่คุณอ๊อฟจะรับมาทำงานเป็น ซี อี โอ ผมต้องแน่ใจคุณหรือเปล่าไม่ใช่มาบอกเออเออลองลองลองดูลองดู
มันลองไม่ได้
เออลองลองได้ถ้าเป็นบริษัทสี่เดือน
อ๋ออันนี้มาสี่ปี
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
ประเทศชาติด้วยอ่า
แล้วผมลองได้ไหมล่ะผมให้คุณทำสักสี่เดือน
อืม
แล้วคุณก็ไม่ทำเองสี่เดือนที่พรรคภูมิใจแต่หารัฐมนตรีไม่ได้วันนั้นทำไมคุณไม่ร่วมกับเขาถ้าคุณร่วมกับเขาคุณแสดงผลงานให้ประชาชนเห็นประชาชนก็เออมันก็ใช้ได้นะเออเฮ้ยมันมันก็ปรับโอ้โห
อ๋อไม่ไม่ใช่แค่ค้านอย่างเดียว
มี Data เออมี Data บูลู
อ่า บูโร
บูโร
ครับ
มี Data บูโรมีนู่นมีนี่
อ่ะก็โชว์ไปเลยทำไปเลยสิถูกไหม
อ่ะ คุณก็มีโอกาสอะสี่เดือนได้น้อยๆคุณก็ทำได้อะ ทำได้ทำไมทำไม่ได้อ่าอ่าอ่าอนุทินยังทำ plus ได้เลย
อ่า <laughs> คนละครึ่ง
plus อะ plus อะ plus ได้เลยเอ้า
plus
เห็นไหมแล้วเขาได้คะแนนไหมเขาได้คุณจะบอกยังไงคุณก็ต้องบอกว่าเขาได้นั่นคือสิ่งที่คุณพลาดอีกละ
อ่า ประชาชนชอบอีก
แล้วถามว่าแล้วเมื่อคุณพลาดไปสองพลาดแล้วคุณก็มาตามตือให้โอกาสสิให้โอกาสสิจะทำให้ดู
แปลว่า
ใครก็จะไปให้โอกาสคุณแบบนี้บ่อยๆมันต้องเลือกประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งที่มากกว่ากับประเทศชาติคุณไม่มีทางทำได้ทุกอย่างพร้อมกัน
ครับ
ดังนั้นวิธีการคือเราเลือกเอาเรื่องที่มันเป็นใกล้ใกล้ใกล้กับชาวบ้านเออใกล้กับตัวชาวบ้านอย่างที่ลุงขายผ้า
สำคัญ ใกล้ตัวอ่า ครับ
ลุงเจ้าแผงผ้าพูดอะเอาเรื่องปากท้องดีกว่าไหม
อืม
นะอ่าเรื่องเรื่องเรื่องนี้ก็ทาง
แต่ส้มก็พยายามจะอธิบายว่าแก้รัฐธรรมนูญมันก็คือปากท้อง
ถูกต้อง นี่คือความคิดของคุณธนาธร
ซึ่งมันผิดวิธีการณตอนนี้
เศรษฐกิจ เออปากท้องอะไรมันขึ้นอยู่กับรัฐธรรมนูญทั้งนั้นที่คุณธนาธรพูดอ่ะคุณหมายก็ต้องรับนโยบายจากคุณธนาธร
ถูกไหมฮะอ่า อ่าอ่า ครับครับ อืม
มาชี้แจงให้ผมถามว่าในระยะเวลาสั้นๆอย่างนั้นน่ะคุณจะไปชี้แจงให้คนเปลี่ยนความคิดเลยเนี่ยนี่คุณสติดีหรือเปล่าเนี่ย
โอเค